สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็เราเนี่ยช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ
เฮ้ย โทรศัพท์หาย
เอา มาเมนปวงไปทางเขาหรอบ่
คือว่านี่ โทรศัพท์หายหรือนี่ตกใช่ปะ
หายหลินหายหลี
หายหรือ
เซ็ตบัดนี้
โอเคห้าพันทองมึงไล่กระเป๋าไล่กระไดโอ้ยจะเศร้าจะใส่แล้วใส่กระเป๋านี่
<laughs> ปวงแล้วเด้อค่ะ
เมื่อนั้นก็ลงน้ำขึ้นมาพี่อ้นมาใส่แยงจนแล้วแล้วนั่งน้ำหากระเป๋าเออนั่งน้ำหาอันโทรศัพท์ จะได้ใส่ iPad คือเขาบ่
อยู่แวะข้างทาง
น้ำเหลือง
<laughs> บ่ลอยบ่ตูมแล่นนำมาแต่พ่อแต่แต่เขาเฮาดอกบ่ได้แท้
พัฒนาได้อื่นพี่น้อง
เออบัดนี้เอาเสร็จบัดนี้หมาตะของบ่ย้านย้านหมาผู้อื่นค่ะบัดหานี้
กันมองได้อีกน้อยเนาะบัดนี้เนาะ
บ่ลอยบ่ตูมแล่นนำก้นล่ะค่ะนี่
ขี่มาเลย
แม่ค่ะย่างตามมา
ปล่อยแล้วก็ให้มาขายย่างตามด่านมา
ไปแล้วไปแล้วเราไปซ้ำ โอ้ใบเข่ากันเล่นน้ำก้นเขาละพุ่นใบเข่าหน่อย
มาไปเข่ามา
คนมาละพุ่น เฮ้ยเฮ้ยอยากเล่นน้ำก้นเขาละพุ่นอยากมาน้ำเขาโอ้เล่นเล่นเล่นละพุ่นเห็นพี่พี่ก็ไปละพุ่น ลากข้อแม่ไปแล้วลากข้อแม่ไปแล้วยันบ่ทันหมู ยันบ่ทันหมูไปแล้วพุ่นไปแล้วอะไรเร็ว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 
ดินล่างสร้างกับบ่หล่อน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยันบ่ทันเขาพุ่นไปแล้วไปแล้ว
พี่ชื่นนะพี่ชื่นเริ่มเริ่มพี่ชื่นเริ่มลีลาแล้วเด้วันนี้พี่ชื่นเห็นน้อง
แถวเรื่องแถวตามมาอยู่ ต้องจัดการไปยังอุดแล้ว
โต โตกีฬาของโตว่าจะเขาแถวน้ำมูได้บ่ได้ไป
อวยซ้ายอวยขวาละบัดหาจักเขาสิไปทางใดดอกบัดหานี่
เข้าแถวเข้าแถว
หลายปากเนาะ
ตามมา
โอ้ พระเอกย่างหน้าละพุ่น
ลมหนาว ว้ายเจ้า
นี่ละทำมาบ่ลุ่ม
เจ้าว่าลูกสาวเจ้าจะอยู่หลังหมู่สันบ่ คุณ เอ้ยอยู่หลังบ่เป็นได้นี่
เอ๊ะกินกอไผ่
ไปอยู่ข้างหน้าเขาว่าฉันใบเขาอยากอยู่ข้างหน้านั่น
กินกอไผ่เด้อ
โอ้มันเลยสิดีต้องหัวโค
เอาโลด
โอ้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 
ดีหัวไปฟาดแล้วตาคนเฮ้ย
มามาเออมา เร็ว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 
มาเป็นหยัง
ไปแล้วไปแล้วโนไม่รอใครแล้วนะคะโน พี่เลิศก็ตามโนไปแล้ว
แยกโคตรแต่เด็กออกงาน ยังกับแยก
ไปเด้อห้องก็ตามมาดิ
เบิ่งเนี่ย
โอ้ โห
โอ้ยแล้วบ่ล่ะ
แล้วเนาะ
มาอื่นไปตัดอีก
เออ โอ้เก่งแท้
ต้น
โอ้สวนเราลอยไร่เนาะ
<laughs> ไปปลูกอ้อยมาเมื่อยค่ะมื้อนี้
ปลูกไว้เดี๋ยวพี่น้องยังมีงานอยู่บ้านเฮาไปตัดกินน้ำกันยังปลูกให้เราปลูก
แต่ว่าสวนอยู่
หน้าฝนนี่ใส่น้องไงไม่
สวนอยู่ข้างเม่นอยู่ทางซุ่มเลยเป็นตาเกิดดี
โอ้ยบ่ลอยบ่ตุ่มเลยน้ำก้นล่ะค่ะนี่
เขา ใส่โอดิตัวหมากันหน่อย
ไปแล้วไปแล้ว
ของเรามันใส่บ่ได้ดอก
กัดสิเมด
หมานั่น
อาจจะหายใส่
มันใส่ชุดบ่ได้
ไม่รู้ใส่ดี
ออกมาเนี่ยหายจะฟ้อง
มันกัดหยอกกันขาดหมด
ไม่รู้มันใส่ดีตัวมันบ่กัดบ่หยัง
เอ้ามันบ่มีหมู่เนาะอันนี้หมู่มันหลายมันก็กัดกันหยอกกันขาดถ้าปอกข้อยังขาด
นี่ เรา มันย่างก็น้องบ่ได้ติห
หือหาน้อง มีใครบ้าง พี่เลิศพี่โนพี่ชื่น
เออ
อ้วน <laughs> เสียงรอจ้าวะสัน
โอ้เก็บได้ผู้ใดเอามาเอาไว้นี่ว่ากระป๋อง
เนี่ยล่ะ
โอ้มันคือย่างบ่ถาหมู่มันคือเบิบเบิบเบิบเถอะเนาะพระเอกสร้างแต่ย่างนำเขาก็ได้
พี่ชื่นกับพี่โนค่ะ
ปลูกลูกกับปลูกลูก
เห็นว่าไปยังสั่นไปบ่ถาหมู่ถาพวกเลยบัดหันนี้ เห็นว่าเป๊ะๆไปบ่ถาหมู่ถาพวกเลย
เมื่อก่อนนี่มากินหญ้าที่หมองหนีเกิน
ก็นั่นล่ะ แห่
ฮะ
แห่แล้วก้อนหมู่ยามนั้น
แห่แล้วก่อนหมู่เอาขึ้นรถถาหมู่
ยามนั้นเขาเต้นรถแห่
อันนี้ขึ้นรถถาหมู่ติบัดหันนี้
ฮะ แม่นใส่รถไว้ก็ไปเต้นรถแห่ไปเลย
อุ้ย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 ไรเกียร์ถอยแล้ววันนี้อุ้ยอุ้ย
เต้นเมื่อยแล้วก็นอนทั้งรถเอาไว้นี่กินแล้วก็
บัดนี้ว่าแม่นแม่หาวติบ่ได้มานำหมู่บ่มีคนขี่ให้ บ่มีคนขี่ให้ อยากมานำเขา บัดนี้ขี่ช้างสะหมดแล้วบัดนี้
ตั้งก็ตั้งอยู่ของมาย่ำใดก็ได้ตัว
แวะกินข้างทาง แวะเซเว่นก่อนนะคะ เลิศบอกว่าแวะเซเว่นข้างทางก่อน เติมพลัง
เลิศทุกพออยู่หลัง
เด้นั่นก็แวะหมดตัวนั่น
แม่เซเว่นนี่เลิศทุกพอ
หมดทุกโตนี่แวะเซเว่นเห็นบ่พุ่น หลอดกันยังแวะ
อันนี้สายแม่ <laughs> ลงหัวปลาบุญแล้วนี่
เขาให้สร้างพายน้ำหนาสร้างแม่ย่างน้ำก้น ผู้เฒ่าหัวงอกอยู่น้ำหลังค่ะว่านี่
แม่ลูกอ่อนไหม
แม่ลูกอ่อนรถพ่วง
แม่ลูกอ่อนขับถ่าย
ขัดท้ายโอ้พ่อลูกเขาป่า
หากินหญ้าดอก
เอา
ไปแล้วลงไปแล้วตอนนี้
เออเหยียบแก้วเด้อ
หาย ลงไปแล้ว
ก็จะมีพี่เลิศนะคะนำหน้านะคะพี่เลิศหนึ่งตัว ดานาโนตามด้วยพี่ชื่นตามด้วยใบ
ต่อก็ไปชื่น
แพ้เลยแพ้แพ้ตึงหนึ่งตึงหนึ่ง
ข้าวกับแม่ ตายนะคะ
กาดตึงหนึ่งว่าจังไหนว่าจังไหน
โอ้ฝีเมียใกล้ที่แตกแล้วตัวนี้ แตกแล้ว ฮะ น้องไปยังไร มันก็ตูนแห้งแทะ
ไปตาไปเลยมั่วให้ยาย
อูมันคือบวมแห้งแต่ทุกเที่ยคือบ่ได้ปั่นนี่ที่นาย
ตาไปเลยมั่วให้ยายเนาะ
ฮะ เป็นหนองพาก็บ่ได้ โอ้ยไปตานี่ตุน เป็นแต่ว่าถ้าแบมบีบออกคือข้อเลือดลักของแม่นเนาะข้อเลือดลักบีบออกมันยังอันนี้เด้ อันนั้นมันเป็นฝีอันนี้เป็นสนุกเนาะ
อันตัวได้หน่อยนอน บังเปี้ยงพอหาบ่เห็นนะ ย่างวนไปวนมาอยู่
อันนี้เป็นแบบแล่นตำคอกเด้ ของเฮาเป็นฝี เป็นฝีท่าออกกันยังเศร้า อือ พุ่น บ่ตูมบ่บานแล่นออกก่อนละพุ่นสมุนเพิ่น
เขาบอกกินแต่หลายมือแล้วก็ยังว่าเขาบ่กินน้ำเฮาดอก
อือ
เมื่อกี้นี้ต้องเอิ้นตัว
มาแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยโชว์กระโชว์กระโชว์กระโชว์เครือกระไดเครือกระโชว์ละพุ่น
ว่านเก็บหัวบักนัดมานำทางเด็ดเสยเดียวหัวหนึ่ง
พุ่น พุ่น
ทำขุดไม่พี่ชื่น ว่าน่ะไม่การแสบไปอยู่
ใบผักตะบินก็กินเป็น ใบผักตะมินก็กินเป็นเนาะน้อยๆ
ไปผมย่อมย่อมไปหัก
ไปแล้วไปแล้วดันหน้าเราจะไปหาพี่เลิศได้ประธานนี่แข้งข้อไปหาพี่เลิศแล้วพุ่น
ไปก่อนเลย อร่อย
ไปเลยไปเลยไปเลย บ่ลงมาได้ดอกเอาขึ้นบ่ได้ดอกพระเอก ผู้บ่าวผู้บ่าวลงน้ำบ่ได้ดอก บ่มีปัญญาเอาขึ้นเลยล่ะ
พนางไป
ไปสแกนนิ้วแล้วบ่
อ๋อ
บ้านเนี่ยไปเพราะว่าเพิ่นสอบไปสแกนสวย
น้ำจะเสาเด้เขาพากันมานอนอยู่นี่
ไผ
สอง
โอ้ถามกันค่ะนี่ผู้ใดไปสแกนนิ้วแล้วไป
ผมเอาสารลงน้ำอยู่ผมว่าแต่เขามานั่งเงียบอย่างนี้บ่ได้เทก็เอาผมตุ่มกัน คือสิมวนแต่น้อเลยมัน
เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะแม่ๆมีใบข้าว ตอนนี้เริ่มดำหน้าแล้วรถพ่วงอยู่หลังไม่ได้แซงอย่างเดียว พี่เลิศนาโนชื่นใจ เดินเป็นโขง โขงเล็กๆ
โอ้ย
อืม <laughs> ย่างกับกำลึง <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี แต่ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
บ่ได้ย่านเด้อล่ะแต่เกรงใจซื่อๆ
กด กระดิ่งกดติดตามในช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ